Let's go
Go ไป
อันนี้คือเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่เกียร์หนึ่งช้า
อ่า
เกียร์หนึ่งช้าๆเนาะ
เกียร์หนึ่งช้าๆนะโอเค
อุ้ยนี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่า
คือแบบเท้าไม่ได้แตะอะไรเลย
เออ
อืม
อุ้ย
โอ๊ย เราไปกับอาจารย์เรารู้สึก
แล้วแตะเราต้องแตะเบรกไหมคะ
อันนี้วามเป็นกรรมเป็นกรรมนะเนี่ย
ๆได้ตอนลงช้าๆครับ
เมื่อกี้ อ๋อคือมันก็อาจารย์บอกหนูไม่แตะอะไรหนูก็ไม่กำไม่เหยียบเลย
ไม่กำไม่เหยียบ
ให้ลองดูก่อนไงจะได้รู้เออเนี่ยนุ่มแล้วเห็นไหม
อ๋อ อื ม
พวงมาลัยเป็นไงบ้างพวงมาลัยไฟฟ้าเบามาก
อ๋อนุ่มละนุ่มละ พวงมาลัยเบามากคือแบบ เบาแบบเนี้ยแต่ไม่แนะนำให้ทำ
อ่ะลงเราโอเค
<laughs> อ่า เลิศเลิศ
ไปแล้วสถานีแรกจบ
เลิศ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 
เยี่ยมเลย
เลิศเลิศ
ได้อยู่แต่เมื่อกี้คืออาจารย์เขาบอกว่าจะเอาเราขึ้นตรงนั้นไงหนูก็เลยขาอ่อนไปเลย
อืม
เพราะว่า
โอเคสถานีที่สองนะครับ
จะต้องรอเขาก่อนใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่
อือฮะ
เริ่มสนุกแล้วนะ
เริ่มสนุกละ
เริ่มมีใจละ
แค่บ่ได้
แต่หนูน่าจะกลัวอันเนี้ยอันเงียงเงียงอ่ะ
แค่บ่ได้ขึ้นดอยหันก็โอเคละ
ไม่เป็นไร
กำลังขับ ของเราสาม
ของเราสามค่ะ
เราสาม เขาก็พยายามให้ dealer ได้ขับด้วย
หายใจเข้าลึก
สู้
อ่าเดี๋ยวเล็งให้ตรงกลางเนาะเนี่ยเราได้แล้วล่ะ
ๆได้แล้วเนาะ
ครับ แล้วก็ค่อยๆไหลไปได้เลยครับ
ไปเลยเนาะ
ใช่
ปล่อยหนูปล่อยเท้าออกเบรกหมดเลยนะ
ความรักมากนะ
ได้ ค่อยๆเลี้ยงไป
เลี้ยงไข่
ไปค่อยๆเรียง
อ่า อันนี้นะคะทุกคนก็จะมีความสต๊กสยานหน่อยนะคะ
โอ๊ย
อันนี้คือเราใส่ four low อ่ะ
กระชากกระชกโคกข้างนิด
ใช่
อาจารย์ใส่ four low ทิ้ง
โอ
ใช่ครับ
ไว้แล้วก็ขับเคลื่อนนะคะเป็น
้ย เอ้ย
อ่า
อันนี้หนูต้องบังคับ
auto
ค่อยๆแตะเบรกก็ได้ถ้ารู้สึกเร็วไป
พวงมาลัยใช่ไหม อ๋อ อ๋อเหรอค่ะ
เออ
ใช่ครับ
อ๋อแต่เมื่อกี้อาจารย์เขาก็ไม่ได้แตะเบรก
อ๋อจานเขาซิ่งกันดีวันนั้นนะ
เมื่อกี้
เอาเหรอแ
ว้าว
เมื่อกี้คือนุ่มมากเลยค่ะไม่มี
ต่ไม่รู้สึกว่าไม่
แต่ไม่ได้
อะไร
ใช่
รู้สึกว่าแรงมีแรงกระชากอะไรอย่างเงี้ย
ว่าซิ่งใช่
ใช่ใช่ทำไม
smooth
อือหือ
แล้วทำไมของหนูทำไมรู้สึกว่ากระชากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หนูมือใหม่ค่ะ
คิดไปเองหรือเปล่า
เอ้า น่าจะอยู่เพราะว่า
เออ
ไม่อาจารย์ฝึกมาเป็นเดือนเลยวันแรก
อ๋อเราก็ต้องบังคับพวงมาลัยด้วยใช่ไหมคะอ๋อโอเค
ใช่ ค่อยๆประคองไว้เดี๋ยวพวงมาลัยมันจะหมุนไปเองของมัน
อ๋อประคอง อ๋อโอเค
อ้าว
โอเค
นางเริ่มสนุกแล้วนะคะ
โอเค
โอเค
เมื่อกี้แทบจะร้องไห้กันเลยทีเดียว
ใช่
อ่ะ
อ่า
โอเคครับตรงไปตามทางก่อน
เย
อื้
สถานีที่สอง
ม ไม่มีแรงเหยียบเบรกแล้ว
<laughs>
ทุกคนเชื่อใจเลยได้เลย เนี่ยหนูจะขึ้นอันนี้ไม่ได้อ่ะ
ได้เรามีกล้องแล้วจะสอน
อ
เอื อพี่ว่าได้อย่างเดียวเราก็ลุย
ม
จ้าพี่อยู่ข้างล่างรอนะ
อืม ลงไม่ทันแล้วค่ะพี่เจ
พี่เชื่อน้อง
โอเคเดี๋ยวเราออกซ้ายไปตาม
เราออกสายไปเลย
เส้นอ่า
ออกซ้ายนี่เหรอคะโอเคค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเข้าอุโมงค์ดีกว่าเนาะ
ไม่เข้าโมไม่เข้า
ฮะ
อืมเราไปอ้อมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ใช่เราไปต่อไอ้คันขาวเมื่อกี้ที่เราตามเขานี่แหละ
อือหือ
อ๋อโอเค โอ้พระธาตุเนี้ย
อันนี้มันจะเสียวๆนิดหน่อย
มันไม่หน่อยเลยนะคะ
ไม่นิดนะคะไม่นิดหน่อยเลย
ไม่หน่อยเลยค่ะเมื่อกี้
ตอนขาลงนี่แบบ
ไม่นิดหน่อยเลยแล้วอาจารย์ก็ปล่อยแบบ
ฟันปลอมมีสิทธิ์หลุดอะ
เกือบเหลือแต่เหงือกอะค่ะเมื่อกี้
รอบเลยนะคะ เปลี่ยน instructor
น่ากลัวมากเลยอันเนี้ย
ใจยังอยู่แต่ตุมอยู่เลยอะ
เอ๊เลี้ยวขวาครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขวา
ขึ้นฝั่งนี้ครับพี่ เราสวนทางเขา
โอ้โห
หลอกให้ดีใจ
เราจะขึ้นฝั่งนี้อีก
แล้วก็ขึ้นฝั่งนี้
เราลงน้ำเดี๋ยวรอเขาไปก่อน
อ๋อเราไม่ขึ้นอันนี้เนาะ
มายัง
โอเค
เดี๋ยวเราไปที่สถานีที่ห้า
ไม่ขึ้นก็ได้นะคะอันเนี้ย
น้องเลเหมาะกับ
เออเนี่ย
อ๋อ
ชาวบ้าน
ขึ้นดิ
เดี๋ยวเราต้องลงตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เออ
อ๋อ
สถานีที่ห้านะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรารอเขาก่อนใช่ไหมคะ
บ้านเรามีน้ำท่วมเยอะ
รอเขาขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยลง
อืม เลต้องจองสักคันแล้วแหละ
น้องเลมันมี station พิเศษอะ
ไหน
ซ้ายมือนะ
ฮัลโหล
ลงมาเลย
ไม่น่าได้นะ
ให้เทเลอร์ลงเลย เป็นแอ่งเลยนะเนี่ย
ดูค่ะจะขึ้นได้ดูตีน่ากลัว หุยเดี๋ยว
รถเราโชว์ความยึดเกาะ
ใช่
แต่มันอยู่ที่
ใช่ใช่
มัน
คนขับ
ยึดเกาะ
ลงแล้ว
ด้วยนะคะ
จริงเนาะ
จริงๆมันหลุดจริง
หนูว่า
ตอนที่มันเอียงอ่ะเราไม่รู้สึกถึงว่า เราไม่รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยอ่ะเออเออเรารู้สึกถึงว่า
เออใช่มัน
แต่เดี๋ยวพี่จะรู้สึกว่ามันไม่
มันหนึบ
ใช่
ปลอดภัยถ้าเป็นหนูขับอ่ะ
ไม่ใช
ไม่เรามั่น่ใจสมรรถนะรถของเราอืม
เออ
คนขับไม่ว่าจะเป็นใครแบบ
คนขับ
ใครก็ตาม
ไหน
ป่า
โอ
เออก็
ลงเลย
เค
สามารถขับได้
มันจะหว่ำก็
อืม
อ๋อ ค่อยๆไหลไป
ไปก็ค่อยไหล จับจับ แทบอ้วกกันเลยทีเดียวค่ะ
บ้านขุนช้างเหมาะมากเลย
ใช่แล้ว
น้ำท่วม
น้ำท่วมบ่อย
อือหือ
เออ
อันนี้เป็นเสียงก้อนหินนะคะข้างล่าง โรงเรียนแบบประสาน
บรรยากาศดีมากค่ะ
อู้ อุ้ย
ข้าวที่กินเมื่อกี้นะคะตอนนี้ คลุกเคล้ากันในกระเพาะ
โกเล
ลำไส้อาจจะกลับด้านเลย
อย่างดีเลย
คุณเลยเคลไปเลยจ้ะ
โกเลแล้ว
แต่เมื่อกี้อาจารย์เขาทำนิ่มกว่านี้เนาะ
ไม่ก็อาจารย์ฝึกมาเป็นเดือน
อ๋อ
อย่างนี้แหละ
เรา วันแรก
อ๋อเหรอ อุ้ยดูสิอันเนี้ยทำยังไงเนี่ย
อาจารย์พูดให้เราสบายใจ
โอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรา
จริงๆวันนี้วันแรก
ขึ้นไหมคะอาจารย์อันเนี้ย
ขึ้น
อ่ะน้องเลบอก
เดี๋ยวตบเป็น manual นะตบทำเป็นไหม
ตบเป็นแมนนวล
เป็นค่ะ
เป็น manual แล้วค้างเกียร์หนึ่งไว้เลย
ปรับง่ายค่ะเกียร์ออโต้เราเพียงแค่ผลักเกียร์เข้าหาตัวก็สามารถปรับเป็นแมนนวลได้เลย
โอเค อันนี้สถานีที่หก
อ่า
ผลักปุ๊บ
เป็น manual เกียร์หนึ่ง
เป็นแมนนวลเกียร์หนึ่ง
หนูต้องเหยียบอะไรไหม
เหยียบครับเพราะว่ามันชัน
เหยียบคันเร่งนิดนึง
คันเร่ง
คัน
แต่
นิดนึง
เร่งนิด
คันเร่งนิด
ใช่
นึงเนาะ
นึงรอบรถ
ค่อยๆไป
รอบรถขึ้น800
โอ้ my god
นี่เกียร์หนึ่ง
คุณพระคุณเจ้า
ใช่เกียร์หนึ่งอย่างเดียว
เกียร์หนึ่งค่ะ
อื
เกียร์หนึ่งอย่างเดียว
ม
ก็ manual ก็จะใช้ในเรื่องของการขึ้นดอยขึ้นเขา feel ประมาณนี้นะคะ
อ่า ค้างไว้ให้มัน นิ่งๆเพื่อให้มันคงที่
หรือว่า เร่งแสงเนาะ
ขอหาที่นวด
โอเค
เดี๋ยวตัวเอง
อยากลงเร็วก็แล้วแต่เลย
ไม่อยากเลย
ไม่
แต่เบรกนิดนึง
ถ้าไม่อยากลงเร็วก็ค่อยๆแตะเบรก
แต่อยู่ทุกคน
ไป ไปด้านขวาครับไอ้ม่วงไอ้ม่วง
เอ้ย หนูแต่อยู่เบรกแต่ว่า
แต่อยู่ด้วย
เหมือนเป็นแรง หนูจะร้อนกับเสียง
ไม่ใช่คือจะแตะแรงก็กว่าหน้าซับไง
ข้างหลังแน่นอน
นี่เดี๋ยว
ระวังฟันปลอมพี่ด้วยนะ
เราเล็งรถให้อยู่ตรงกลางแล้วก็ไปตามทางครับ
อ่า เฮ้ยใจหายใจความ
อันนี้ก็คือโชว์เวลาเลี้ยวในแบบที่แคบๆว่ารถยาวๆแบบเราเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเวลาเลี้ยว
อืม
เกียร์หนึ่งได้เลย
ใช่เกียร์หนึ่งก็ได้ครับ
เกียร์ธรรมดาเลยเนาะ
ได้ครับ
สื่อหรือยังล่ะกลางหรือยังพี่เจ๊
กล้องเขามีไว้ทำไมดูกล้องสิแต่
ไม่ยากไม่ยาก
กล้องเราจะไปใช้
เล็งตรงกลางอันนี้ใช้กล้องได้เลยไหม
ให้มันตรงกัน
ได้ได้ได้กดได้เลย
เรามีกล้องเนี่ย เราใช้กล้องให้เป็นประโยชน์
เอา
อ่า
นะเห็นไหมกลางไม่กลางดูเอานี่
ไอ
ไง
เห็นไหม
ประโยชน์ของกล้อง
ใช่ สะดวกสบายนะคะ
เห็นไหมล่ะมั่นใจเลยเนี่ยจากที่กลัวเมื่อกี้เราสามารถขับได้เลยตอนนี้เราไม่กลัวอะไรเลยใช่แล้ว
เออเห็นไหม ผู้หญิงก็ขับได้ อืม
ขาสั่นไปแล้ว
ยอด
ขาสั่นไปแล้วค่ะ
โอ้ เก่ง
เออ
เออเดี๋ยวอาจารย์ชมว่าเก่งเอ้ย
แหมเขินเลยเนี่ย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เขินเลยเดี๋ยวพาขึ้นข้างบนเลย
ขอจอดกันนะ
เดี๋ยวพี่ลงก่อนเดี๋ยวพี่ถ่ายมุมข้างนอก
บ้ายอบ้า
ใช่
ให้
ยอ
ใช่
แล้วก็ของเรามีมุมใต้ท้องเราก็จะมาดูใต้ท้องตรงนี้กัน
เรามีมุมได้ค่ะ
ว่ามันมีอะไรให้เราดูบ้าง
อืม อ่ะเงียบหมด
โห
อย่างเงียบ
ทุกคนลุ้น
ก็อยาก
โอเค
ลุ้นลุ้นลุ้นกับน้องเลอยู่ว่า เอาล้อให้ตรงตรง
Mystery Road
นี่ได้แล้วได้
แม่
อ่า
แล้วเราจะมอง
ขึ้นไปแล้วนะ
ดูกล้องเอา
มุมกล้องนิดนึง
มันก็จะเอาภาพข้างหน้า
อาจารย์บอกใช่
มาฉายด้านใต้
อ๋อ
ใช้กล้องหน้าและกล้องหลังใช่ไหมคะ
ใช
เลนใต้ท้องล้อ
ใช้กล้องหน้าครับเอาภาพจากด้านหน้าที่เคยอยู่ข้างหน้าเนี้ยเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ
กล้องหน้าใช่ไหม อ่า
ขยับเข้ามาอย่างเงี้ยเห็นเป็นภาพด้านใต้
อืม
อันนี้จะเป็นล้อหน้าใช่ไหมคะ
ใช่นี่เป็นด้านหน้า
เราจะเห็นด้านใต้ล้อหน้า
ใช่
นี่หนูอยู่ตรงกลางหรือยัง
ตรงกลางแล้ว
กลางแล้วกลางแล้ว
กลางแล้วเนาะโอเคนะ
กลางแล้ว
ได้เลย
อ่าโอเค
อุ้ย นี่ล่ะ
ใจเย็นไม่มีไร
<laughs> นี่เอียงขวาที่โน่นเอียงซ้าย
ใช่ ชอบขวาหรือซ้าย
ไม่ชอบสักอันเลยค่ะ ชอบแบบตรงๆอะค่ะไม่ชอบเอียงอ่ะ
แต่พี่ว่าน้องเลมั่นใจขึ้นเยอะเลย
อ่ะขึ้นไปขึ้นไป
เนาะจากได้แต่สถานีเนาะ
เราชิดด้านขวาหน่อย แค่นั้นแหละ
ด้านนี้เหรอคะ
เออ
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าขึ้นไปสูงเดี๋ยวมันจะโดนข้างบน
อ๋อ
อ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะให้สังเกตกล้องอ่ะขึ้นไปหักขวาหักขวาอ่ะ
อันนี้เกียร์หนึ่งเลยเนาะ
สังเกตกล้อง
ขวาหน่อยโอเค
มุมลาดเอียงค่ะอื
อ่า
ม
แล้วเดี๋ยวอาจจะเอ็นนะเราหักพวงมาลัยให้เส้นสีเขียวเนี่ยไปตามทาง เนี่ยแค่เนี้ย
อ่าอ่าอ๋อ
อ๋อ
เนี่ยแค่นี้อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะให้มันตามเส้น
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อ๋อ
อือฮึอือฮึ
อันนี้คือเอียง
เอียงมากนะครับ
เอียงมากเลยค่ะทุกคน นี่
อ่ะเนี่ยให้เอียง
อ๋อ
นี่แล้วเราก็อยู่ใต้
ให้มัน
ขอให้
เนี่ย
แมงอันเนี้ย
สีเขียวไปตาม
แมงแค่เนี้ย
ใช่
เส้นก็จบ
เออ
ขอแค่สีเขียวตามโค้งไปเราก็จะไปตามทางน่ะ
เออ
สีเขียวเรียกว่า
เราก็ไม่หลุดโค้ง
แต่หน้าหนูเก่งมากเลยนะคะตอนนี้เพราะว่า
อืม
เห็นไหม
ผมว่าเราต้อง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยก็ไม่มีอะไรเลยนี่
เอ
เ
อ
โอเค
ออ
อ่าแล้วก็
ว้าว
ให้สีเขียวอยู่ในเลน
แม่
เฮ้ย
ก็มีจังหวะตื่นเต้นนิด
เมื่อกี้ซ้อมเมื่อ
เอาเดี๋ยวให้
นึง
กี้ซ้อม
เขาไปก่อน
เออ
อืม
เอ็กไปก่อนเลยครับ
อยู่เฮียช้าก็ยังขับเฮียมาร์คไม่ได้ขับเลย
เฮียว่าเฮียลองบ่อยแล้ว
เฮียมาบ่อยแล้วเฮียบอก
เฮียมาทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนรถ
โอเคเราไปเลย
อีกสถานีเดียวทุกคน
ใช่
สู้ๆบอกดูบอกดู
อดเอา บอกใคร
บอกตัวเอง
อ้าวตรงนี้มันจะไม่
เออลุยนะ
หวมลงไปใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรลงไปเลย
ลงไปได้เลยนะกล้องก็บันทึกน้ำอยู่โอ้ยยูงี
ก็
แต่เรากลัวเนาะว่ามันจะมีหลุมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นหลุมเราใช้ดิฟล็อกได้ไหมคะ ถ้าแบบเรา
จริงๆแค่ rough terrain ก็ผ่านแล้วครับ
อ๋อ
เรามี rough terrain แล้ว
อืม
โอเคเหมือนเดิมดูกล้อง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราไปกินอะไรหวานๆกันเนาะ
A6 ไปก่อนได้เลยครับ
หน้าหนูซีดไปละตอนนี้
รู้สึกร่างกายขาดน้ำตาลไปอีก
ใช่ใช่
อ่าโอเค
นี
เนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จนะจ๊ะ
่
ในกำหนดการสัก 5 โมง
แต่ว่ามันก็ต้องรอคนอื่นนี้เปล่าพี่เจ
ใช่โอเค
พรุ่งนี้พี่ซื้อตั๋ว
โหมดนี้ควรไปกับแฟนใช่ไหมคะอาจารย์
<laughs>
ทำไมอะคะ
จะได้ซบไหล่กัน
โอ้โห
ได้เลยดูมุมลาดเอียง
แล้วจะได้ซบไหล่กันกี่โมงก่อน
<laughs>
อ่ะก็เลิศอยู่นะเนี่ย
ใช่
นี่คือเอียง
นางทำได้
เนี่ยไหม
มากเลยค่ะ
อ่ะ
ก็เลิศอยู่นะ
เออ นางขับเก่ง
เก่
ใช่
ง
เออ
เก่ง
เออนางขับ
จ้า
เลย
เก่ง
smooth เลยเนี่ย
เออ
เดี๋ยวหนูจะขอแก้ตัวนะ
เดี๋ยวอย่าชมเยอะค่ะพี่เจเดี๋ยว
ตอนขาลง
อ่าโอเค
จะออกอาการอีก
เดี๋ยวหนูจะขอแก้ตัวเมื่อกี้มันอาจจะแบบนี้นิดนึง
เออ
อ่า
เออ
เด็กครับ ป่ะ
ประสบความสำเร็จ
รอดชีวิตรอดแล้ว
อะไร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รอบนี้เขาจะให้ instructor ขับได้ไหมครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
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 คัน A3ขอพอแล้วอะครับ
พูดแบบนี้
เออพอแล้วค่ะ
เฮียคงภูมิใจในตัวเรา
แม่นแม่นเฮียภูมิใจแล้วแหละ
ไม่เฮียให้เรามาเก็บคอนเทนต์ก็พออะไร เออ Test drive มาแล้วเรียบร้อย พี่เจรู้สึกยังไงบ้างคะ
เยี่ยมค่ะหนึบ
หนึบมากแล้วก็
ดีมากๆปลอดภัยคือช่วงล่างแบบหนึบจริงๆนี่ยอมรับคือไม่ได้อวยนะแต่
รู้สึกว่าปลอดภัยมีกล้อง อืมอืม ไม่ได้อวย
เป็นคนที่กลัวมากแต่พอนั่งแล้วแบบไม่กลัวเลยจริงยอดเยี่ยมอ่ะสุดๆใช่ค่ะ
ตื่นเต้น ยอดเยี่ยมช่วงล่างหนึบจริงแล้วก็ได้กล้อง360องศาด้วย
ใช่ใช่คือจริงๆแล้วมันมีประโยชน์โคตรๆเลยนะคะ360องศาเนี่ยต้องมาลอง
เออต้องมาลองนะคะ
นะคะ ใช
เอ่ออ่ะ
ไปดูคนขับดีกว่า
คนขับเดี๋ยวสัมภาษณ์คนขับนิดนึงคนขับรู้สึกเป็นไงบ้างดูหน้าซีดไปอีก
เป็นไงบ้างดูหน้าซีดไปอีก
ดูปากดูสีปาก
ฟันปลอมยังอยู่ไหมคะ
ฟันปลอมยังอยู่ค่ะทุกคนคือพอได้ตอนที่เรายังไม่ได้ลองขับเรากลัวมากแล้วเราก็กังวลมากๆเลยค่ะทุกคนแต่พอได้ลองขับแล้วเรารู้สึกแบบ มันเสริมความมั่นใจในการขับขี่ของเราได้ขึ้นเยอะเลยเพราะว่ามันเป็นรถ Isuzu D-Max ของเรา
เออเออ
The one
The one and
The One and Only
only เย้
ไม่ใช่นิ้วกลาง
สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อที่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกของเราได้เลยค่ะ
ค่ะ